SmartTime Stories สงครามกอธิก เสียงลมหนาวพัดกรูเหนือทุ่งหญ้ากว้างใหญ่ เสียงหญ้าแห้งเสียดสีกันเบาๆ คล้ายเสียงกระซิบของอดีต ดวงอาทิตย์คล้อยต่ำ ทอแสงสีทองเรื่อยลงมา แต่มันไม่อาจให้ความอบอุ่นได้เท่ากับไฟสงครามที่คุกรุ่นอยู่ในใจผู้คน ที่นี่พรมแดนทางเหนือของจักรวรรดิโรมัน ชายแดนที่จักรพรรดิทั้งหลาย ต่างขีดเส้น เพื่อยับยั้งความโกลาหล แต่เส้นเขตแดนในแผนที่ไม่อาจหยุดเสียงกลองศึกที่ค่อยๆดังขึ้นจากฟากเหนือในช่วงปลายศตวรรษที่สามจักรวรรดิโรมันที่เคยแผ่ขยายจากทะเลเหนือจรดทะเลทรายซาฮารา เริ่มสั่นคลอนราวกับเสาต้นใหญ่ที่แตกร้าวจากภายใน การแย่งชิงอำนาจ การปฏิวัติ การแบ่งแยกจักรวรรดิออกเป็นสองฝั่ง ตะวันตกและตะวันออก กลายเป็นรอยแผลลึกที่ค่อยๆอ้าแผลกว้าง ในขณะที่จักรวรรดิพยายามหายใจต่อไปด้วยความยิ่งใหญ่เดิมๆ ชนเผ่ากอธิก กลับแข็งแกร่งขึ้นทุกวัน พวกเขาคือชนเผ่าเร่ร่อนจากดินแดนป่าลึกแห่งตอนเหนือ พวกเขาไม่รู้จักคำว่าพรมแดน พวกเขารู้เพียงว่าโลกนี้กว้างใหญ่ และมนุษย์ทุกคนต่างต้องแย่งชิงเพื่อความอยู่รอด พวกกอธิกไม่ได้เป็นเพียงแค่ศัตรูที่ถือขวานหรือหอก แต่คือกระแสธารแห่งการอพยพที่ไม่มีใครหยุดยั้งได้ พวกเขาเดินทางเป็นคลื่นคล้ายพายุที่ซัดเข้าหาชายฝั่ง ทุกครั้งที่สงครามระหว่างเผ่าในโลกของพวกเขาปะทุขึ้น กองคาราวานก็หลั่งไหลสู่พรมแดนโรมัน บางคนเข้ามาเพื่อค้า บางคนเข้ามาเพื่อปล้น บางคนเข้ามาเพื่อหาที่อยู่อาศัย และบางคนเข้ามาเพื่อท้าทายอำนาจของจักรวรรดิ แม่น้ำดานูบที่ครั้งหนึ่งเคยเป็นเหมือนเส้นแบ่งระหว่างสองโลก ค่อยๆกลายเป็นเพียงเส้นที่ถูกเหยียบย่ำ โดยฝีเท้าคนทั้งสองฟาก มันไม่อาจเป็นแนวป้องกันได้อีกต่อไป เสียงลมหนาวในทุ่งหญ้ายังคงพัดโหยหวน เตือนว่าพายุใหญ่กำลังมาเยือน พายุที่จักรวรรดิโรมัน ทั้งตะวันตกและตะวันออกไม่อาจหยุดยั้งได้ และนี่แหละคือจุดเริ่มต้นของเรื่องราวสงครามกอธิก สงครามที่ก่อร่างประวัติศาสตร์ยุโรปใหม่จากซากอารยธรรมเก่า สงครามที่เขียนประวัติศาสตร์ด้วยเลือดเหล็กและไฟสงคราม เหนือแม่น้ำดานูบที่ลมหนาวพัดแรงไม่หยุด ชีวิตของผู้คนในแดนเหนือไม่เคยสงบ พวกกอธิก ชนเผ่าเร่ร่อนผู้แข็งแกร่ง ก่อร่างจากสงครามและความหนาวเหน็บในฤดูหนาว ความแร้นแค้นและไฟสงครามระหว่างเผ่าเดียวกัน ผลักให้ผู้คนต้องดิ้นรนเพื่อความอยู่รอด พวกเขาล่ากวางป่าเพื่ออาหาร แลกเปลี่ยนสินค้ากับพ่อค้าเร่ที่มาจากแดนไกล และเมื่อใดที่เกิดการแตกหักระหว่างเผ่า ไฟสงครามก็ลุกขึ้นมาใหม่ จักรวรรดิโรมันมองดูจากอีกฝั่งแม่น้ำ พวกเขาสร้างป้อมปราการ สร้างกำแพงสูงเพื่อปกป้องดินแดนศิวิไลซ์จากพวกอนารยชน แต่กำแพงใดเล่าจะต้านแรงปรารถนาอันแรงกล้าของผู้คนที่ต้องการบ้านและความหวัง พวกกอธิก Visigoths และ Ostrogoths คือชื่อที่ผู้คนในโรมันจดจำได้ดี พวกเขาคือทั้งพ่อค้าและนักรบ ชายแดนกลายเป็นตลาดที่เปราะบาง พ่อค้าชาวกอธิกนำหนังสัตว์ ขนสัตว์ และอาวุธมาขาย แลกเปลี่ยนกับไวน์น้ำมัน และเครื่องประดับจากโลกโรมัน แต่ใต้การค้าขายเหล่านั้น คือไฟที่สุมอยู่ในอกคนกอธิก ไฟแห่งความคับแค้นจากสงครามภายใน ความหนาวเหน็บและแรงกดดันจากพลังใหม่ที่กำลังเคลื่อนจากทิศตะวันออก ภัยพิบัติที่ยังไม่มีใครรู้ว่ามันจะเปลี่ยนโลกได้ขนาดไหน ในความมืดของค่ำคืนแถบนั้น แสงไฟจากกองคาราวานค้าขายส่องวาบ ราวกับประกายดวงดาวในผืนฟ้าสีดำ เสียงเพลงของชนเผ่าล่องลอยตามลม บางเสียงเศร้าสร้อย บางเสียงเต็มไปด้วยความหวัง แต่ละเสียงคือภาพสะท้อนชีวิตของผู้คนที่กำลังรอคอยโอกาส โอกาสที่จะได้ข้ามพรมแดนโรมัน และสร้างบ้านที่พวกเขาปรารถนา แล้ววันที่แม่น้ำดานูบจะถูกเหยียบย่ำก็ใกล้เข้ามา วันที่สงครามใหญ่กำลังจะเริ่ม วันที่จักรวรรดิโรมันจะรู้ว่าไม่มีพรมแดนไหนที่จะหยุดยั้งความหิวโหยและความฝันของผู้คนได้ตลอดไป เสียงคลื่นในแม่น้ำดานูบซัดกระทบฝั่งดังสม่ำเสมอ แต่ในเช้าวันหนึ่ง เสียงคลื่นเหล่านั้นถูกกลบด้วยเสียงฝีเท้าม้า และเสียงกลองศึกที่ดังกึกก้อง ความสงบที่ชายแดนโรมันเคยรู้จักได้ถูกกลืนหายไป คริสต์ศักราช สามร้อยเจ็ดสิบหก ปีที่กองทัพแห่ง Visigoths เคลื่อนตัวมาถึงพรมแดนโรมัน พวกเขาไม่ได้มาด้วยไฟสงคราม หากแต่มาด้วยแววตาอ้อนวอน พวกเขาคือผู้ลี้ภัยจากภัยพิบัติที่ไม่มีใครเคยพบเจอมาก่อน ภัยพิบัติจากดินแดนอันไกลโพ้นที่เรียกว่าพวกฮั่น ผู้คนหลายพันคนอพยพมาตามฝั่งแม่น้ำดานูบ ด้วยสภาพเหนื่อยล้าอ่อนแรงและหิวโหย พวกเขาแบกลูกเล็กเด็กแดง แบกถุงผ้า ขาดรุ่งริ่ง มีเพียงเศษซากทรัพย์สินที่เหลือจากการเดินทางอันยาวนาน พวกเขามองเห็นดินแดนโรมันฝั่งตรงข้าม เหมือนแสงสว่างแห่งความหวัง จักรวรรดิโรมันตะวันออกในตอนนั้น ภายใต้การปกครองของจักรพรรดิวาเลนส์ ยอมให้พวกเขาเข้ามาตั้งถิ่นฐานเพื่อเป็นกันชน ระหว่างจักรวรรดิกับศัตรูที่ไล่ล่ามา แต่ภายใต้ความหวังนั้น กลับแฝงด้วยการเมืองและความโลภ ขุนนางโรมัน ผู้กุมอำนาจในท้องถิ่น รีดไถผลประโยชน์จากพวกกอธิกสินค้า อาหาร และเงินทองที่พวกเขานำมากลับถูกยึดไปเป็นค่าผ่านแดน เสียงครวญของผู้คนที่อดอยากดังขึ้นในค่ายพัก พวกกอธิกที่หนีตายจากสงคราม กลับต้องเจอกับความโหดร้ายที่ชายแดนโรมัน ความอดทนที่เปราะบางค่อยๆถูกทำลาย แล้วในที่สุด ไฟสงครามก็ลุกขึ้น เสียงกลองศึกที่ก้องเหนือพรมแดนดานูบ ไม่ใช่เสียงเตือนภัยอีกต่อไป หากแต่เป็นเสียงประกาศศึกกองทัพกอธิกที่ครั้งหนึ่งเป็นเพียงผู้ลี้ภัย บัดนี้แปรเปลี่ยนเป็นกองทัพผู้รุกรานที่พร้อมท้าทายจักรวรรดิโรมัน และนี่เองคือจุดเริ่มต้นของสงครามกอธิกครั้งใหญ่ การปะทะระหว่างผู้อพยพกับจักรวรรดิที่เต็มไปด้วยความเย่อหยิ่ง และเป็นบทเรียนที่โลกจะไม่มีวันลืม สามร้อยเจ็ดสิบแปด ปีแห่งความเปลี่ยนแปลง จักรวรรดิโรมันตะวันออกภายใต้การนำของจักรพรรดิวาเลนส์ รวบรวมกองทัพใหญ่ หมายจะบดขยี้กองทัพกอธิกที่กำลังตั้งมั่นในแคว้นบอลข่าน เสียงกลองศึกโรมัน กึกก้องเหนือที่ราบเอเดรียโนเปิล ทหารนับหมื่นเคลื่อนทัพออกจากเมือง หลายคนเชื่อว่านี่จะเป็นสงครามง่ายๆ สงครามที่จะสยบพวกอนารยชนได้ในพริบตา แต่ท้องฟ้าสีแดงโรยเปลวแดดยามบ่าย ช่างดูไม่เป็นมงคลนัก ในอีกฟากสนามพวกกอธิกที่ครั้งหนึ่งเคยเป็นผู้ลี้ภัยบัดนี้ยืนหยัดเป็นนักรบเต็มตัวกองทัพของพวกเขาจัดเป็นแนวรบแน่นหนาม้าศึกพร้อมโล่และขวานเงาวับ พวกเขาไม่ได้เพียงแต่ต้องการเอาตัวรอดอีกต่อไปหากแต่ต้องการศักดิ์ศรีในดินแดนที่พวกเขาเรียกว่าบ้านใหม่เสียงเกราะกระทบกันเสียงกีบม้ากระแทกพื้นดินดังก้องราวสายฟ้าฟาดเสียงหอกและโล่ถูกตีประสานกันเป็นจังหวะสงครามเมื่อกองทัพโรมันมาถึงพวกเขามั่นใจในจำนวนที่เหนือกว่าและชัยชนะที่อยู่แค่เอื้อมแต่ในดวงตาของพวกกอธิก กลับไม่มีร่องรอยของความหวาดกลัวมีเพียงสายตาที่มุ่งมั่นสายตาของผู้ที่สูญเสียทุกอย่างและไม่มีอะไรจะเสียอีกแล้ว เมื่อเสียงแตรศึกดังขึ้น กองทัพโรมันเคลื่อนพลเข้าหาแนวรบกอธิกพวกเขาไม่รู้เลยว่ากำลังเดินเข้าสู่กับดักที่พวกกอธิกซ่อนเอาไว้ม้าศึกกอธิกโอบล้อมจากด้านข้างเสียงกรีดร้องของทหารดังขึ้นพร้อมเสียงโลหะปะทะกันไฟสงครามลุกโชนไปทั่วที่ราบเอเดรียโนเปิลแดดบ่ายร้อนระอุสะท้อนประกายโลหะระหว่างการฟาดฟันโลหิตไหลรินเป็นทางยาวบนดินสีแดงจักรพรรดิวาเลนส์พยายามจะยืนหยัดกลางสมรภูมิแต่คลื่นนักรบกอธิกโถมเข้ามาไม่หยุดเสียงกรีดร้องของทหารโรมันที่แตกพ่ายประสานกันเป็นเสียงเพลงแห่งความตายในที่สุด พระองค์และกองทัพส่วนใหญ่ถูกบดขยี้ภายใต้พลังของพวกกอธิก นับเป็นความพ่ายแพ้อันเลวร้ายที่สุดครั้งหนึ่งในประวัติศาสตร์โรมันเสาสูงใหญ่ของจักรวรรดิโรมันตะวันออกที่เคยยิ่งใหญ่สั่นสะท้านและแตกร้าวตั้งแต่บัดนั้นเป็นต้นมา เสียงระฆังโบสถ์ดังกังวานเหนือหลังคากรุงโรมเมืองหลวงของโลกโบราณที่เคยรุ่งโรจน์วันนี้กลับสั่นคลอนด้วยเสียงลือของกองทัพกอธิกภายใต้การนำของ Alaric ราชาแห่ง Visigoths ผู้ซึ่งครั้งหนึ่งเคยเป็นพันธมิตรโรมันแต่ถูกผลักไสด้วยความละโมบและการเมืองอันซับซ้อนค่ำคืนของปีคริสต์ศักราช สี่ร้อยสิบ สายลมเหนือแม่น้ำไทเบอร์หอบเอาเสียงเกราะเสียงฝีเท้าม้าและเสียงกลองศึกเข้ามาประชิดกำแพงโรมันพวกทหารยามในป้อมปราการพยายามยืนหยัดแต่อำนาจของโรมันในเวลานั้นได้ร่วงโรยไปแล้ว Alaric นำทัพของเขาผ่านกำแพงออเรเลียนที่เคยหยุดยั้งศัตรูมาก่อนแต่วันนี้ไม่อาจหยุดกองทัพที่เต็มไปด้วยความเคียดแค้นและไฟสงครามได้อีกต่อไปเพลิงสงครามค่อยๆลามจากย่านหนึ่ง ไปยังอีกย่านหนึ่งควันไฟพวยพุ่งขึ้นฟ้าในยามราตรีท้องฟ้าที่เคยสงบเงียบกลับเรืองแสงส้มแดงราวกับเปลวเพลิงนรกที่ลุกโชนอยู่ในใจผู้คนบ้านเรือนของชาวโรมันถูกปล้นสะดมประตูทองคำของโบสถ์เก่าแก่ถูกทลายเสียงร่ำไห้ของผู้คนดังก้องตามตรอกซอยเสียงที่ครั้งหนึ่งโรมันเคยได้ยินจากศัตรูในแดนไกล บัดนี้กลับได้ยินจากประชาชนของตัวเอง ในความมืดมิด อำนาจของจักรวรรดิโรมันถูกกระชากลงจากบัลลังก์ ศักดิ์ศรีของนครนิรันดร์ถูกเผาผลาญในกองไฟแห่งสงคราม ภาพรูปปั้นซีซ่าและวีรบุรุษผู้ยิ่งใหญ่ถูกบดขยี้ภายใต้เท้าทหาร ผู้ไม่เคยฝันว่าตนเองจะยืนอยู่ที่นี่ รุ่งเช้าวันใหม่ เถ้าถ่านและควันไฟยังคงคลุ้งอยู่ทั่วกรุงโรม เมืองที่เคยยิ่งใหญ่ที่สุดในโลก บัดนี้เหลือเพียงเสียงกาฝูงหนึ่ง ร้องโหยหวนเหนือซาก หักพัง ราวกับเป็นเสียงไว้อาลัยให้แก่จักรวรรดิที่ครั้งหนึ่งเคยครองโลก ในเงามืดหลังการล่มสลายของจักรวรรดิโรมันตะวันตก โลกยุโรปเข้าสู่ความวุ่นวายที่ไม่มีวันสิ้นสุด พวกอนารยชนหลั่งไหลเข้ามาราวกับคลื่นพายุ แต่อยู่ท่ามกลางความโกลาหลนั้น กลับปรากฏชื่อของชายคนหนึ่ง Theodoric มหาราชแห่ง Ostrogoths Theodoric ไม่ได้เป็นเพียงนักรบ เขาเติบโตขึ้นในคอนสแตนติโนเปิล เมืองหลวงของจักรวรรดิโรมันตะวันออก เขาเรียนรู้วิธีการปกครอง เรียนรู้ศิลปะแห่งสงคราม และเรียนรู้วิธีสร้างอาณาจักร ด้วยสายตาที่มองเห็นความอ่อนแอของโรมัน เขาเข้าใจดีว่าอำนาจนั้นมิได้อยู่ที่กำแพงเมือง หรือทหารยามบนป้อม หากแต่อยู่ในหัวใจของผู้คนที่โหยหาความสงบ เมื่อจักรวรรดิโรมันตะวันตกล่มสลายในปีคริสต์ศักราช สี่ร้อยเจ็ดสิบหก พวก Ostrogoths กลายเป็นพลังใหม่ในอิตาลี Theodoric เดินทางข้ามเทือกเขาแอลป์พร้อมกองทัพของเขา เขาไม่ได้มาเพื่อปล้นสะดมเพียงอย่างเดียว แต่เพื่อสร้างอาณาจักรใหม่บนซากโรมันที่พังทลาย ในปีคริสต์ศักราช สี่ร้อยเก้าสิบสาม เขาเข้าครอบครองนครราเวนนา เมืองหลวงเก่าของโรมันตะวันตก และสถาปนาราชวงศ์ของตัวเอง เขายกตนขึ้นเป็นกษัตริย์ของอิตาลีและชาวโรมันที่ยังคงเหลืออยู่ Theodoric ปกครองด้วยปัญญาและความชาญฉลาด เขารักษากฎหมายโรมัน สนับสนุนศิลปะ สถาปัตยกรรม และการค้าให้คงอยู่ ท่ามกลางซากอารยธรรมที่ถูกทำลาย เขาคือสะพานเชื่อมโยงอดีตกับอนาคต ในราชสำนักของ Theodoric ที่ราเวนนา ศิลปะแห่งมรดกโรมันยังคงเปล่งประกายโบสถ์วิหาร และภาพโมเสกยังคงถ่ายทอดเรื่องราวของจักรวรรดิที่สิ้นสูญ ชื่อของ Theodoric จึงไม่ได้จารึกไว้ในประวัติศาสตร์ในฐานะนักรบเพียงอย่างเดียว แต่ยังเป็นราชันผู้สร้างสันติภาพ และวัฒนธรรมในยุคมืด ทว่าทุกอำนาจย่อมมีวันเสื่อม Theodoric ก็ไม่อาจหยุดยั้งพายุการเมืองที่ค่อยๆก่อตัวขึ้นได้ โลกหลังโรมันกำลังเปลี่ยนโฉม และผู้คนที่เคยเป็นเพียงอนารยชนกำลังเรียนรู้ที่จะสร้างอาณาจักรของตนเองบนซากที่พวกเขาเคยเผาผลาญ หลังความรุ่งเรืองของ Theodoric อาณาจักร Ostrogoths ในอิตาลีก็ดูเหมือนจะเป็นแสงสว่างสุดท้ายของความสงบในยุคมืด แต่เมื่อเขาสิ้นพระชนม์ในปีคริสต์ศักราช ห้าร้อยยี่สิบหก ทุกสิ่งทุกอย่างก็เริ่มสั่นคลอนอีกครั้ง ในคอนสแตนติโนเปิล จักรพรรดิ Justinian ที่หนึ่งแห่งจักรวรรดิไบแซนไทน์มีความฝันอันยิ่งใหญ่ เขาต้องการทวงคืนดินแดนตะวันตกของจักรวรรดิโรมันที่เคยหายไป เขาส่งแม่ทัพ Belisarius ผู้เป็นทั้งนักรบและนักการทูตลงสู่สมรภูมิอิตาลี ไฟสงครามลุกโชนขึ้นอีกครั้งในปีคริสต์ศักราช ห้าร้อย สามสิบห้า เมื่อทัพไบแซนไทน์ยกพลขึ้นฝั่งอิตาลี พวกเขาเริ่มยึดเมืองแล้ว เมืองเล่า เสียงเพลงศึกดังขึ้น ตามแนวกำแพงเมืองราเวนนา เนเปิลส์ และโรม Belisarius ใช้ทั้งกลยุทธ์และการทูต เขาเอาชนะกองทัพ Ostrogoths ทีละขั้น ใช้การเจรจา ซื้อใจผู้คนในเมืองที่เหนื่อยล้าจากสงคราม และใช้กองทัพเข้ายึดเมืองสำคัญในเวลาที่เหมาะสม แต่สงครามครั้งนี้ไม่ได้จบง่ายๆ พวก Ostrogoths ภายใต้กษัตริย์โททิล่ากรีธาทัพตอบโต้ พวกเขารบอย่างดุเดือดเพื่อแย่งชิงบ้าน เกิดกลับคืน ไฟสงครามลุกลามไปทั่วแคว้น คัมปาเนีย แคว้นลาซิอุม และลุ่มน้ำโป อิตาลีกลายเป็นสนามรบที่ยืดเยื้อยาวนานกว่า สิบ ปี เมืองต่างๆ ถูกทำลาย เศรษฐกิจล่มสลาย ชาวบ้านอดอยาก โรคระบาดและความตายปกคลุมทุกหนแห่ง สุดท้าย ในปีคริสต์ศักราช ห้าร้อยห้าสิบสี่ ไบแซนไทน์ยึดครองอิตาลีได้สำเร็จ กษัตริย์โททิล่าและกองทัพ Ostrogoths ล่มสลายต่อหน้ากองทัพไบแซนไทน์ ชัยชนะของไบแซนไทน์ดูเหมือนจะหอมหวาน แต่สิ่งที่พวกเขาทิ้งไว้ คือแผ่นดินที่เต็มไปด้วยซากศพและกองเถ้าถ่าน ความรุ่งเรืองของอิตาลีได้ดับสูญไปพร้อมกับอำนาจของพวกกอธิก และนั่นคือบทสรุปของสงครามกอธิกครั้งสุดท้าย สงครามที่เผาผลาญทั้งผู้ชนะและผู้แพ้ในเวลาเดียวกัน ถ้าชอบเรื่องราวแบบนี้ กดไลค์ กดแชร์ และอย่าลืมกดติดตามช่อง SmartTime Stories ด้วยนะคะ